สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีตอน มืดๆครับ วันนี้พาพี่น้องมายามเบ็ดคือเก่าครับ อย่าฝ่าเบื่อกันเด้อพี่น้อง ช่วงนี้ปลากำลังกินเบ็ดดีครับก็เลยต้องใส่เบ็ด บ่อยๆให้เบิ่งครับ อย่าสิอย่าอย่าฝ่าเบื่อเด้อพี่น้อง มายามเบ็ดน้ำกันครับเพราะเดี๋ยวมีเป็นหมู่กัน มายามผู้เดียวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้อง ยามเป็นหมู่กันไปเรื่อยๆเนาะ ยามมาได้สิบกว่าหลังยังมาถืออยู่พี่น้อง ผม ใส่หมายไม้ได้ครับนี่เป็นอ่างน้ำอ่างเก็บน้ำครับ หมายนี่มันปลากดหลายนะครับมีปลากด ก็เลยอยากมาใส่บางครั้งได้ปลากดเนาะแต่ว่ามันก็มีถือหลังนึงแล้วนี่โอ้ถือทั้งหุ่นครับ เราจะเสียบเงียหลังนี้กันคงสิบ่ถือกับพี่น้องหลังนี้ ไม่เห็นหน้า เสียบเงียเรียบร้อยครับ ไปเบื้องหลังมันถือนะพี่น้อง ลุ้นกันปลาอย่างแต่ว่าผมว่าน่าจะเป็นปลากดนะ แต่ว่าปลากดหลายครับ มึงไม้นี่ ดูนะพี่น้องมันขั้นเบ็ดดึงยกยกยก นะครับ เบิ่งมันลุ้นกันว่าปลาอย่างเนาะ แต่ว่าผมว่าปลากดแท้ๆ มันแม่นี่ดิ ปลากดครับ โอ้เสียงปลาสวมในไหหน้าครับปวดเลย นั่นเป็นปลาถือเบ็ด <laughs> นี่ครับพี่น้องปลากด แต้มแรกมากนะครับ มา ตัวก็ งามๆครับ เหลืองหุยคือน้ำนะครับน้ำเหลือง อ่ะเก็บกันครับ นี่แหละพี่น้องเหยื่อ เหยื่อก็เป็นหัวคือเก่าครับ ใส่เหยื่อหัวคือเก่า อ่ะยามไปเรื่อยครับ เดี๋ยวมึงทั้งนานนะครับบ่ทันถือหรอก ขั้นเบ็ดยังตั้งทีรีคือเก่าอยู่ อ่ะอันใดถือยังค่อยสิท้ายพี่น้องมึงเนาะ มื้อนี้ใส่เบ็ด ลอยหลังพอดีครับ มายามกันไปเรื่อยครับ พี่น้อง เบ็ดโก้งคงนุ่งโอ้ยถึงแล้วครับปรากฏปรากฏ ตัวข้างง่ามอีกแล้วครับ ครับ ปลดอาวุธก่อน <laughs> อาวุธแข็งหักนิ้วมือหรือจะหักยากครับ ต้องใส่คีมนี่แหละ เงียงมันแข็งครับเงียงปลากด สวยๆอีกแล้วพี่น้อง ติดตัวใดนี่เข้าเบ็ดจังหมด <laughs> นะลอยครับแต้มที่สองเฮา พี่น้องครับขั้นทั้งหนาถือแล้วครับผม ดึงยุบยุบอยู่ ยุบอยู่เดี๋ยวไปเงี้ยกันขั้นขั้นนี้กัน โอ้นั่งนี่ร้อนครับ ไปครับไปไป ดึงยุบยุบยุบอีกเลย คือสิปลากดอีกแล้วล่ะ ปลากดหลายครับมองนี่ไม้นี่ มันหุ่นกัน โอ้ยเบ็ดเกือบถอนหนี อุ้ยหลุดซ้ำ ปลาดุกโอ้ยไปแล้วพี่น้อง ปลาดุกครับ เบ็ดผมบายปุ๊บมันหลุดออกมาเลยเบ็ดเกือบเป็นถอนครับ <laughs> แต่ว่าก็หลุดไปแล้วล่ะ อ่ะเอาตัวไหมหลุดไปก็หลุดปล่อยมันไปเนาะ แล้วพี่น้องข้างหน้าดึงยุบอีกแล้ว ครับ โอ้โหปลายเบ็ดโอ้โหโอ้โห ดึง สุดยอดครับมันดึง ปลากดหรือเปล่า ปลากดครับกดอืม ตัวสวยๆครับ เก็บครับ เอาอีกแล้วครับ นี่เป็นปลาเสี่ยม ปลาเสี่ยมครับ ปลาเสี่ยมตัวงามเลยครับ ใส่สวยครับ โอ้ตัวนี้เติบ เก็บสามนิ้ว เก็บครับ หนาเติบพี่น้อง เนื้อหล่อนดีครับ นี่ครับมึง ดึงโยบโยบโยบอีกแล้วน้อง ปลากดครับพี่น้องปลากดปลากดโอ้ ตัวนี้เติบ ตัวงามเลย โอ้ตัวนี้ใหญ่กว่าหมูเลยครับ เลี้ยงให้ดี เสียงห้องไหม <laughs> ตัวงามครับ ปักเขาดังเลยครับนี่ โอ้ด้านนอกเลยครับนี่ปักเขาจมูกด้านนอก สวยๆครับโอ้ปลากดปลากดหลายครับนี่ไม้นี่ พี่น้องงามๆเลยครับ อ่ะรอยามกันต่อพี่น้อง ข้างหน้าถึงแล้วครับพี่น้อง โอ้ดินอยู่ นี่ครับ โอ้โหขั้นเบ็ดจมเลยครับ หลังนั้นก็ถืออีกครับหนึ่งนั่นนั่นข้างหน้าก็ถืออีก ดึงยกยกอีกครับโอ้สองหลังซ้อนเลยพี่น้อง อย่างนั้นนี่กันครับ ปลาอย่าง ปลากดอีกแล้วครับ โอ้โห นี่พี่น้อง โอ้ยปลากดตัวงามเลยครับนี่ หมายนี่บ่มีผิด บ่มีผิดหวังครับปลากด หลังนั้นก็น่าจะเป็นปลากดด้วยกันล่ะครับ เดี๋ยวผมไปถอดน้ำมันกันพี่น้อง นี่ก็ปลากดครับ ปลากดด้วยกันครับพี่น้อง โหงามอีกแล้ว สองตัวเลยครับ โอ้โหสวยสวย สุดยอดครับนี่ โอ้มาอีกแล้วพี่น้อง <laughs> เก็บกันครับ สองหลังสองตัว เอาอีกแล้วครับถือแล้ว ถือแล้วครับนั่นนั่น โอ้โหดึงขั้นไปยกยกนี้ ปรากฏ กดอีกแล้ว กดอีกแล้วครับ สวยๆอีกแล้ว งามอีกแล้วครับ เก็บครับผม ถือแล้วครับ หลังนี้ ทั้งหน้าก็ถือได้พี่น้อง หุ่นทั้งหน้าก็ถืออีกครับ หลังนี้ก็ถือแล้วหลังนี้กัน หลังนี้กันไปยัง ไปยังลองลุ้นกัน ว่ามันปลากดคือเก่าเหรอผมว่า ปลากดคือเก่าครับ ปลากดอีกแล้ว โอ้โห นี่ครับ ไม้นี่ปลากดหลายครับปลากด สุดยอดครับนี่โอ้ ปลากดล้วนๆมีปลาเสี่ยมปนตัวหนึ่ง <laughs> มันครับมันหลังข้างหน้าก็คือจะเป็นปลากดอีกแล้วฮะ โอ้ยเข้าจังหมดครับเข้าเบ็ดถือโลได้ก็จังหมด น้อง ปลากดที่เก่าเหรอครับ เป็นปลากดอีกแล้วแต่ว่าตัวบ่ค่อยใหญ่ครับตัวนี้ โอ้ยเข้าเบ็ดจังหมด นี่มันติ้วติ้ว นะ ขอเก็บกันครับพี่น้อง พี่น้องครับ มึงครับ ปลาบืนครับ ปลาดุกครับ <laughs> บืนมันจะใส่วุ้นนี่ยางมาเห็นพอดี โอ้แต่มันมีเสียงน้ำไหลอยู่เลยครับ โอ้พุ่นน่ะพุ่นน่ะไปละไปละ โอ้ปลาบืน นี่เสร็จ แฮ่จนท้องมุนกุยทุย บืนมาแตะใส่วูนี่ โห มันอีกแล้วครับ <laughs> ยังมากกับพ่อปลา โห ปลาดุกตัวกำลังสวยๆเลยครับ หาเก็บครับ พี่น้องครับหูแล้วครับที่ไปที่มามันหมองใด ที่หัวปลาบืนเห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ปลาดุก นี่นี่ครับมันบืนขึ้นมานี่ กำลังลงขึ้นมันตื่นไฟผมนี่เห็นบ่เห็นบ่พี่น้อง ปลาดุกไปแล้วคุณคุณไปแล้วครับ เอาบ่ลงดิมันไปฆ่าอยู่หม่องนี้ โอ้ใบแถมหม่องนี้มันน้ำไหลมันเลยบืนขึ้น สงสัยมันจะขึ้นปูลงไปแล้วครับปูไปแล้ว สงสัยมันจะไปว่างไข่เองแหละ เดี๋ยวก็ขึ้นมาติดเบ็ดหลังนั่นละ <laughs> เดี๋ยวก็โดนเบ็ดหลังนี้แท้ เดี๋ยวมึงอีกครับพี่น้อง ย่ามสี่ละผมบ่ได้เอามีดมา สุเทียถือมีดมาเลยครับ บัดนี้ยังได้ยังบ่ถือมา โอ้ สิบืนขึ้นมานี่แหละครับขึ้นขึ้นไปให้หน้านี่ เสียงปลาสวบปุ๊บปะปุ๊บปะอยู่ในในหน้าผมบ่ได้ใส่ไว้ครับ เดี๋ยวผมสิลองมาใส่ไว้อยู่ จะหาหกขั้น นี่ครับมันเต้นออกไปนี่แล้วมั้งหันผมไปปล่อยอยู่หม่องกระโปรงเงียอยู่เพิ่น น่าจะขึ้นไปหลายตัวแล้วนี่ผมว่า พี่สิเขาในตรงคนเลย นะเดี๋ยวผมจะเอาเบ็ดมาใส่จะหาหกขั้นก่อนครับพี่น้องใส่ในหน้าเนี่ยเสียงปลามสวบ เดี๋ยวคอยพยายามอีกครับยามมันได้แล้วดอก ทางนี้ถึงแล้วครับ คือปลาเสี่ยม ปลาเสี่ยมอีหลีเนาะ ถอดยากเลย ขึ้นมาก่อนสิหลุด <laughs> เดี๋ยวมันจะหลุดโอ้ ครับ โอ้นั่นหลุดอีหลีพี่น้อง อีนั่นหลุดทั้งโคก <laughs> นี่ครับตัวงามเลยครับ เก็บครับ ปรากฏดีแล้วครับ ปลากดอีกแล้วครับ สวยเลยตัวนี้ครับ สวยพี่น้องงามๆ มือครับ <laughs> เข้าเบ็ด พี่น้องจังเบ็ดแต่ละตัวกันถือ เดี๋ยวเปลี่ยนไม้เบ็ดแท้เสือก ลูกหลังเลยครับ นี่งามเลยครับ ท่านทั้งหนาถือแล้วได้พี่น้อง ทั้งหนาถือแล้วครับ ไปมันข้างหน้าครับพี่น้องถือแล้ว โอ้โห มันดึงครับคุณนะ ไปกันเบ็ดจมโยบโยบโยบเลย นะครับ ขั้นอ่อนๆเมืองดีขนาดครับคุณนะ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  มึงมึงไปยังเอามันปลากดคือเก่านั่น ปลาดุก ปลาดุกปลาดุก ปลาดุกก็เป็นสี มึง เป็นตัวงอๆเป็นเกี่ยวจังสิ <laughs> มึงพี่น้องมึงใกล้ๆตัว อยากปัน มีดกิดแต่ <laughs> นะครับปลาดุกหมันมาอีกแล้วเก็บกันครับ พี่น้องเรียบร้อยไปแล้วหลังหนึ่งครับนี่ ถอนหายไปแล้วครับ เบ็ดถอนหายไปเลย นี่ผมใส่ไว้หมองน้ำไหลนี่ครับหมองปลามันจะขึ้นมา ปลากดปลาดุกมาขึ้นมาหมองน้ำไหล ใส่ไว้เรียบร้อยครับถอนไปแล้ว หายเลย โอ้หายเพียงไหนเนาะ เสียดายครับ มึงครับนี่ห้อยผมเสียบขั้นเบ็ดไว้ถอนออกไปเลย โอ้ยแต่เสียดายครับ ปลาอย่างน้อยเป็นปลาดุก เป็นปลาดุกหรือปลากดใหญ่น้อยนะครับ โอ้เสียดายเสียดายครับ ปลากดอีกแล้วครับอุ้ยตัวงามตัวงาม ตัวสวยๆเหลืองหุยๆครับ เก็บครับ โอ้เดี๋ยวสิถอดเอา หลังในให้หน้านี่แหละพี่น้องไปใส่แท่นไว้ ไอ้หลังที่มันถอนไปครับ เสียดายฮะมันมีมาอีกครับหามีตัวใหม่มากินอีก ถอดเอามูนี่แหละไปใส่ไว้ครับ พี่น้องครับยามกลับถือครับ ดึงยางแห้ง มายังครับโอ้ปลาดุกปลาดุกปลาดุก โอ้ปลากดนี่ โอ้ปลากใหญ่เลยครับพี่น้องตัวนี้ อ๋อ โอ้ โอ้ผมมันปลาดุก ปลากดใหญ่ครับ เท่าใหญ่เลย โอ้โห อ๋อ พูดอ่ะ โอ้โหปลาดุกปลากดตัวนี้ไหม เหลืองอุ้ยหุยเลยครับ ปูด ผมว่ามันปลาดุกตอนแรกตัวบกนี้นะ โอ้โหหมานแล้วครับหมานหมาน สุดยอดครับตัวนี้ เต็มกำงางเลย โอ้เก็บครับโอ้โห โอ้โหโอ้โห โอ้หมานหมานครับ นี่ครับน้องสรุปผลงานเฮา ยำเบ็ดขึ้นนี่ครับ เมืองครับปรากฏ โอ้ยหยัดกระสังเลยครับปรากฏปลาดุกปลาเสี่ยมปนมาตัวหนึ่งครับ ปลาดุกสองสามตัว เมืองครับหมานครับหมานแน่ครับ สุดยอดแล้วพี่น้อง เนี่ยไม่ค่อยเห็นเนาะครับเนาะ หลายตัวแต่มีบักใหญ่ตัวหนึ่งครับปรากฏผมว่ามันปลาดุกใหญ่ที่แท้ปรากฏใหญ่ครับ มึง เอ้ยมีปรากฏ งามๆเลยครับ สุดยอดครับใส่เบ็ดมือนี่ขึ้นนี่ คลิปนี้ผมจะลาไปซ้ำนี้ก่อนครับพี่น้องพอกันคลิปหน้าครับตอนกู้มืออื่นเศร้าครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับพี่น้องสวัสดีครับผม